พระอิศวรนิ่งครู่หนึ่ง ก่อนตรัสเรียกพระนารายณ์ให้มาปราบอสูรตนนี้
พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางอัปสรรูปโฉมงดงามเกินหญิงใด ริมฝีปากระเรื่อ รอยยิ้มชวนฝัน ดวงตาเปล่งประกาย พระองค์ไม่ได้เข้าไปต่อสู้ แต่เข้าหานนทกด้วยเสียงหัวเราะหวานใสและท่วงท่าร่ายรำ นนทกมองนางอัปสรตรงหน้าราวกับต้องมนต์สะกด หัวใจที่เคยมีแต่เพลิงแค้น เริ่มไหวหวั่น เขาไม่ทันระวังตัว เข้าไปร่ายรำตามนางอัปสรโดยไม่รู้เลย ว่าความอ่อนโยนตรงหน้าคือกับดักที่ลึกล้ำที่สุด เขามองนางอัปสรที่ตอนนี้ปรากฏร่างแท้เป็นพระนารายณ์ใช้พระบาทเหยียบอกเขาไว้ด้วยความตกตะลึง นนทกกล่าวด้วยความเจ็บปวด แต่ยิงพยองว่า เหตุใดไม่ทำซึ่งหน้า มารยาเป็นหญิงไม่บัดสี หรือว่ากลัวนิ้วเพชรนี้จะชี้พระองค์ให้บรรลัย ตัวข้ามีมือแต่สองมือ หรือจะสู้ทั้งสี่กรได้ แม้นสี่มือเหมือนพระองค์ทรงชัย ที่ไหนจะได้ดังนี้ พระนารายณ์นิ่ง กล่าวด้วยสุรเสียงแฝงอำนาจว่า
กูนี้แปลงเป็นสตรีมา เพราะมึงจะถึงแก่ความตาย ฉิบหายด้วยหลงเสน่หา ใช่ว่ากลัวฤทธา ศักดานิวเพชรนั้นเมื่อไร ชาตินี้มึงมีแต่สองหัตถ์จงไปอุบัติเอาชาติใหม่ ให้สิบเสียนสิบพักเกรียงไกรเหาะเหินเดินได้ในอัมพร มีมือยี่สิบซ้ายขวา ถือคทาอาวุธธนูศร กูจะเป็นมนุษย์แต่สองกร ตามไปรานรอนชีวี ให้สิ้นวงพงมึงอันศักดา